วันนี้ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะคะลูก เมื่อวานเนี้ยตาลืมลงเอ่อคลิปที่รวยอยู่ในกระเป๋าเนาะ ก็เดี๋ยวจะลงต่อจากนี้ก็แล้วกันนะคะ ที่ คลิปนี้ ต่อวิดีโอตอนนี้เดี๋ยวตาเล่าให้ฟังก่อนนะ คือเมื่อเช้าเนี้ยมาเลยเขาอ้วก ตาให้เขาอยู่บนห้องนะคะ แล้วตาก็ลงไปทำงานข้างล่าง พอขึ้นมาก็เห็นเขาเลียปาก ตาก็ไม่รู้ว่าอะไรก็เปิดไฟดู เจอว่าเขามาอ้วกทิ้งไว้ตรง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  เป็นอ้วกแบบน้ำลายอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ ก็รู้แล้วแหละว่าต้องไม่สบายอะไรแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย ลงไปข้างล่างแม่บอกว่า รวยอ้วกอ้วกแบบเป็นน้ำใสๆนะคะเป็นเมือกๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ไม่เล่นปกติเขาจะวิ่งนะ วิ่งแบบทั่วบ้านอะไรเงี้ยวันนี้เขาก็ไม่เล่นเนาะเขาแบบ นอนรออะไรเงี้ย แต่เขาก็ยังกินกินได้นะกินได้ปกติอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่ไม่เล่นแค่นั้นเองเนาะ ก็ นั่นแหละค่ะ ช่วงนี้อากาศมันร้อนก็ร้อนจัดนะคะ เย็นก็เย็นจัดแล้วมารวยอะ่ะชอบไปนอนตากแดดนะ ที่เล่าให้ฟังชอบไปนอนตากแดดชอบไปแอบอยู่หลังคอนโซลอ่า คอนโซลแอร์นะ เอ้ยคอมเพรสเซอร์แอร์โอ้ยเรียกผิด นะ แล้วกลางคืนก็ชอบมานะนอนตรงเนี้ยค่ะเนี่ยเนี่ยมานอนตรงเนี้ย นอนหน้าพัดลมตรงเนี้ย เนี่ยค่ะนอนอยู่ตรงเนี้ยแช่หน้าพัดลมเลยนะ เขาก็คงจะ คลุมเครือ ประมาณนั้น แต่ว่าถ่ายอึอะไรปกตินะฉี่อึอะไรเนี่ยปกตินะคะ นี่ด้ามหลุดไปแล้ว ของเล่นมารวย ตากำลังสั่งมาให้เขาใหม่นะคะ รวมทั้งอาหารอันนี้ด้วยเนี่ยเนี่ยมันเหลืออยู่กระปุกเดียว เนี่ย อันเนี้ยอันเนี้ย สีเหลือง เหลืออยู่กระปุกเดียวตาสั่งไปแล้วเนาะแต่กลัวร้านไม่ confirm นะคะ เพราะว่ามัน confirm แล้วแหละแต่ว่าร้านอะเหมือนเขายังไม่ได้บรรจุ ใส่กล่องตาก็ กลัวเขาจะไม่ส่งมาแล้วเดี๋ยวไม่ทันนะคะ ดูสิ ดูทำตา อืม น่าสงสารที่สุด เดี๋ยวคลิปที่รวยอยู่ในกระเป๋าเดี๋ยวตาลงต่อจากนี้ก็แล้วกันเนาะ อืม อืม เนี่ยเหมือนเขาไม่เป็นไรเลยนะ แต่จริงๆอะตาดูออกว่าเขาค่อนข้างเศร้าเนาะ เขาค่อนข้างแบบ ปกติเขาเล่นกว่านี้อะนี่วันนี้อ้อนอย่างเดียวเลย โอ้โห เป็นไงล่ะ ทุกคนเขาตีลังกาขึ้นไปอย่างเงี้ย ฟิวฟึบมาอย่างเงี้ยเลยอะ เมื่อกี้เนี้ย ตาจับกล้องไม่ทัน เออ คุยไม่ได้แล้วเนี่ยว่าซึมนะ อ่า อย่าขุดดิ อย่าขุด อย่าขุดอย่างนั้นจะเข้าไปก็เข้า เอา เอาเข้ามา ขุดอย่างนั้นผ้าขาดหมด มันเคยอยู่ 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 อ่ะ ไปละอ่ะละอ่า ตัวตุนไง ตัวตุนอ่ะ หมดอังคารคุมโปง เอ้ย ไม่ใช่วันเสาร์คุมโปง อืม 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 เอ๊ะ เอ๊ะ วันนี้ตาไปไปดูนก ไปซื้อไข่ พ่อค้าไข่เขาขายนกอ่ะ ไอ้เขาเขาเขาขายนกอ่ะ เขาเลี้ยงนกอ่ะ นกตัวสีขาวๆนะคะ อ่า ถ้าใครติดตามจัสตินเนาะ จัสติน อ่า นกที่พูดได้นะคะ อ่า เขาจะมีนกอีกตัวนึงอ่ะ ที่เป็นสีขาวอ่ะ คู่กันกับจัสตินอ่ะ เขาจะเป็นนกแบบนั้นนะคะ แล้วเขาก็ร้องคุกกี้ คุกกี้ กุ๊กกุ๊ก กระดุกกุ๊กกุ๊ก อะไรเงี้ย ตาก็ไปหาเขาเนาะ เขาก็จับออกมาเหมือนจะให้ตาเล่นอะไรเงี้ย แต่เขาก็ไม่ยอมเล่นกับตานะ เจ้าของเขาบอกว่าเลี้ยงแมวหรือเปล่าเนี่ย เลี้ยง สงสัยได้กินแมวก็เลยไม่ยอมเล่น แม้แต่นกยังรู้เลย อ๋อ นี่ตูด โอ้เนี่ยตูด เนี่ยหัว มานี่เดี๋ยวนี้ มานี่เดี๋ยวนี้ อีก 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 โอ้ย โดนแมวกัด โอ้ย โอ้ย ไอ้รูปหล่อ ยัดมันเข้าไป ไปแล้ว ยัดมันเข้าไป เอาดูสิทำไง ทำไงเอา เก้าโมงแล้ว แอปใหม่เนี่ยมันโหลดช้านะคะทุกคนที่ตาลงผิดเวลานะ มันโหลดช้านะ ตาก็เลยรอ รอ นั่นแหละแล้วก็มา เอาค่อยปล่อยเป็นสาธารณะนะปกติตาเคยปล่อยตอน สิบโมงสิบห้าใช่ไหม คลิปรวยอะแต่มันโอ้โหก็จะโหลดเสร็จนะ ดูดูตาดู คุยไม่ได้เลยว่าว่าซึมเนี่ย เนี่ยเขาเพิ่งเล่นเนี่ยแหละ โอ้ยนั่นกัดด้วย ไม่ใช่เล่นอย่างเดียวนะเธอ ไอ้โอ้โหดูกัดนั่น โอ้ย เจ็บ โอ้ยตีอีก โหดแท้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อื้อหืออื้อหือ ตายเสร็จเถิด ดูสิใครจะตาย โอ้ยนั่นฟังเสียงตบซะมั่งสิ ไปดีกว่าค่ะทุกคน ตาจะเล่นกับเขาแป๊บหนึ่งนะแต่เกรงใจทุกคนไงที่มาดู ขอบคุณนะคะบ๊ายบายบุยบุยบวบบวบ อุ้ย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 ตาทำอะไรรวยเนี่ยอืม คันหมดเลย ต้องล้างหน้าล้างตาซะหน่อยละไม่ไหวละอย่ามาเล่นอย่างนี้ก็รวยนะ ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะรวยรักความหล่อนะ อืม ไปดีฝ่า
นี่ เด็กเฮอกระเป๋า เด็กเฮอกระเป๋า นี่ตำแย ไปเอาไปกินตำแยกัน เดี๋ยวตากดหยุดก่อนนะดูกระเป๋าแน่นรวยเลย <laughs> อ๋อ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 